Turning Point: The Bomb and the Cold War นะครับ เป็นสารคดีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการเมืองระหว่างประเทศในยุคสมัยที่มีสงครามเย็น แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมา มาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับเขาเชื่อมมาถึงยุคของวลาดิเมียร์ปูตินในรัสเซียในยุคปัจจุบันด้วย เป็นการทำให้เราเห็นมุมมองของผู้ซึ่งมีส่วนร่วมนะครับในตำแหน่งสำคัญสำคัญ ในสถานการณ์พยายามที่จะลดความขัดแย้งระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาลง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ดีมาก เสร็จแล้วของปีนี้ก็จะเป็น Turning Point: The Vietnam War ของ Turning Point Vietnam War นี้ผมชมตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้วก็เมื่อคืนนี้ต่อก็ครบทั้งหมด 5 ตอน สนุกมากทีเดียวนะฮะ แต่ที่สำคัญที่เขาทำได้ดีคือเขาไปพูดคุยสัมภาษณ์กับบุคคลระดับแบบ top ทางการเมือง และทางวิชาการของหลาย ๆ ประเทศนะครับ โดยเฉพาะนักวิชาการในสหรัฐซึ่งเขาคัดมาเนี่ยจะไม่ใช่นักวิชาการสายสนับสนุนสงคราม ที่เป็นนักวิชาการชื่อดังอะไรเงี้ยก็บางทีก็จะเป็นนักวิชาการซึ่งสอนอยู่ตามมหาวิทยาลัยต่าง ๆ ที่เป็นคนซึ่งมีทัศนคติที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยในการที่จะเปิดให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับสงครามเย็นในแบบที่ไม่ได้เป็นชื่อเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับอย่างไรก็ดีเขาก็จะได้มุมมองของคนซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในกระทรวงต่างประเทศที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของรัฐบาลของสหรัฐในอดีต ที่ทำให้เกร็ดข้อมูลซึ่งได้เนี่ยค่อนข้างเป็นเกร็ดข้อมูลระดับสูงสุดเขาได้มุมมองคนเวียดนามเยอะทีเดียว เป็นคนเวียดนามซึ่งรบในฝั่งคอมมิวนิสต์หรือฝั่ง National Liberation Forces ก็คือฝั่งเวียดกงหรือฝั่งเวียดนามเหนือ ฝั่งของโฮชิมินห์เนี่ยเขาได้soundbite เด็ดๆ ของผู้ซึ่งเคยเป็นนักรบในสมัยที่มีสงครามเวียดนามที่เป็นฝั่งที่อยู่เวียดนามเหนือนะฮะก็คือฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาได้soundbite เด็ดๆ เยอะมาก แล้วก็เขาได้soundbite เด็ดๆ ของคนซึ่งเป็นทหารผ่านศึกซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็แสดงความเสียอกเสียใจต่อการที่ตนเองได้รับการส่งเข้าไปในสงครามนี้ แล้วก็เป็นซีรีส์ 5 ตอนทั้งหมดนะครับ ซึ่งยืดนิดหนึ่งในตอนที่ 1 ตอนที่ 2 แต่ว่าพอคุณตั้งใจชมแล้วก็ตั้งใจฟังเนี่ยผ่านตอน 1 ตอน 2 ไปได้สักพัก คุณจะรู้สึกเลยว่าคุ้มค่าที่ดูมาก เพราะว่าเขาให้ทัศนคติที่มาจากคนซึ่งมีส่วนร่วมในสงครามโดยตรงเลย คือรบในสงครามเวียดนามเป็นทหารผ่านศึก เป็น comrade เป็นคนซึ่งหลังจากนั้นมีบทบาทอย่างไรในการเคลื่อนไหวต่อ แล้วก็เขาคุยกับคนซึ่งต้องอพยพย้ายถิ่นฐานจากเวียดนามไปสหรัฐที่เป็นเด็กกำพร้านะฮะที่ถูกพรากจากครอบครัวของตนเองก็มีด้วย แล้วก็เป็น story ที่สุดยอดเป็นสารคดีที่ผมดูทั้งหมด ดีมากนะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ผมรีวิวจริงๆ คือ Turning Point: The Bomb and the Cold War อันนั้นสนุกกว่า อันนั้น 9 ตอนแล้วนั้นไม่ยืด แต่ว่า 5 ตอนของ Vietnam War เนี่ยเขาเชื่อมจากยุคสมัยตอนที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดียังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี แล้วก็จอห์นเอฟเคนเนดีก็มีที่ปรึกษาสำคัญสำคัญ ซึ่งผลักดันให้สหรัฐอเมริกาส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นหัวหน้าหน่วยฝึกทหารให้กับกองทัพของเวียดนามใต้ที่กรุงไซ่ง่อน แล้วก็บทบาทของการส่ง advisor เข้ามา 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 คน 6,000 คนในที่สุดบทบาทในยุคสมัยที่จอห์นเอฟเคนเนดีปล่อยให้มีการส่งที่ปรึกษาทางด้านการสู้รบเข้ามา ซึ่งก็คือส่งหัวหน้าทหารเข้ามาช่วยฝึกทหารของเวียดนามใต้ แล้วก็ช่วยให้คำแนะนำแนวทางในการสู้กับฝั่งคอมมิวนิสต์นโยบายจากยุคนั้นสมัยนั้นของจอห์นเอฟเคนเนดีได้รับการสานต่ออย่างไรมาจนถึงยุคของลินดอนเบนส์จอห์นสันซึ่งพอผมดูไปดูมามันก็เหมือนกับที่ปรึกษาคนสำคัญสำคัญอย่างแม็กจอร์จบันดี้ดีนรัสกและที่ร้ายกาจที่สุดคือโรเบิร์ตแมคนามารารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตลอดกาลในยุคสงครามเวียดนามตั้งแต่เคนเนดียันผู้ซึ่งขึ้นมาแทนเคนเนดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งร้ายกาจที่สุดที่ผมคิดว่ามีสถานะเทียบเท่า mass murder นะโรเบิร์ตแมคนามารานะฮะก็ถ้าดูสารคดี 5 ตอนนี้เสร็จก็จะได้เห็นความรับไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกกับคนซึ่งดูหน้าตาเป็นนักวิชาการดี เคยทำงานที่ฟอร์ดมอเตอร์แล้วก็จบด้านคณิตศาสตร์นะฮะแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่แสนหฤโหด แล้วก็จะได้เห็นมุมของการเหยียดคนเอเชียของ นายพลเวสต์มอร์แลนด์ด้วยซึ่งนำทัพสหรัฐมารบในเวียดนามนะฮะก็จะไม่ได้เห็นด้านดีของเวสต์มอร์แลนด์หรือแมกนามาราหรือนิกสันหรือแม้กระทั่งคิสซินเจอร์สักเท่าไหร่ คือเอาเป็นว่าคุณดูซีรีส์นี้เสร็จเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า mass murder ที่แท้จริงคือโรเบิร์ตแมกนามาราคุณก็จะไม่มีทัศนะที่ดีเกี่ยวกับเฮนรี่คิสซินเจอร์ด้วย และแน่นอนทัศนคติที่ไม่ดีต่อริชาร์ดนิกสันก็จะมีอยู่แล้วแหละนะฮะ สนุกนะฮะแล้วก็เศร้า แต่ว่าดูไปแล้วได้บทเรียนอะไรเยอะเลยเกี่ยวกับการสู้รบ ได้บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ทหารเกณฑ์ด้วยนะฮะใช้ทหารเกณฑ์ในสหรัฐ ซึ่งเอามารบในสงครามเวียดนาม ซึ่งเป็นการสู้รบซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยการที่มีการเกณฑ์ทหารได้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ผู้นำทางการเมืองเนี่ยสามารถปล่อยให้สงครามนั้นมีต่อไปได้ ผมคิดว่ามันมี argument ที่สามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาเลยว่า ถ้าเกิดไม่สามารถเกณฑ์ทหารในยามสงครามได้คือถ้าเกิดการเกณฑ์กำลังพลมาสู้รบในสงครามเวียดนามในสหรัฐเนี่ยไม่สามารถทำได้โดยกฎหมายเนี่ยสงครามเวียดนามก็จะไม่เป็นอยู่นานขนาดนั้นผมพูดต่อเลยก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยในกรณีที่ประเทศถูกบุกเนี่ยการที่พลเมืองนั้นพร้อมติดอาวุธในการสู้รบกับ ผู้รุกรานเองผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีนโยบาย เกณฑ์ทหารเป็นประจำในแต่ละปี หรือในแต่ละรอบซึ่งมีสงครามเนี่ยโดยซ้ำไป คือแปลความว่าไปมา นโยบายการเกณฑ์ทหารส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในโลกเนี่ยมันเอื้อให้ถึงเวลาสามารถเปิดโอกาสให้ผู้นำทางการเมือง หรือผู้นำของกองทัพเนี่ยไปรุกรานประเทศอื่นได้โดยง่าย คือการที่มีกฎหมายการอนุญาตให้รัฐบาลรัสเซียสามารถเกณฑ์ทหารได้ ในปัจจุบันเนี่ย ทำให้รัสเซียสามารถรบกับยูเครนไปได้เรื่อยๆ ซึ่งเป็นสงครามซึ่งไม่จำเป็น แล้วก็ ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครใดทั้งสิ้นณเวลานี้พูดง่ายๆคือว่าถ้ารัฐบาลของริชาร์ดนิกสันรัฐบาลของจอห์นเอฟเคนเนดีรัฐบาลของ ลินดอนเบนจอห์นสันไม่สามารถเกณฑ์พลเมืองชาวอเมริกันมารบในสงครามเวียดนามได้เนี่ยสงครามเวียดนามก็จะจบสิ้นไปอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะจบในช่วงปี 1975 ถ้าเกณฑ์ทหารอเมริกันมารบในสงครามเวียดนามไม่ได้เนี่ยสงครามนั้นเนี่ยมันสิ้นสุดไปตั้งแต่ก่อนปี 1975 แล้วเอาจริงแล้วสิ่งที่ถูกเปิดโปงมากที่สุดในสารคดีนี้ที่ผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำหรับประเทศซึ่งยังต้องการรักษากฎกติกาที่เอื้อให้มีการเกณฑ์ทหารอยู่ต่อไปที่คุณจะได้ในช่วงหลังจากที่ริชาร์ดนิกสันขึ้นมาเนี่ยคือริชาร์ดนิกสันเข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ยด้วยคำมั่นสัญญาที่พร้อมให้กับพี่น้องประชาชนว่าจะยุติสงครามแต่ว่าการที่ริชาร์ดนิกสันยังลำเลียงทหารส่งเข้าไปได้ก็เพราะว่ายังสามารถเกณฑ์ทหารอเมริกันไปสู้รบในสงครามเวียดนามได้ทั้งที่ไม่มีใครเขาอยากไปนะครับหรือไม่จะมีบางส่วนเนี่ยถูกหลอกให้มีความรู้สึกอยากไปถึงเวลาพอไปรบเสร็จก็กลับมาแล้วก็ เสียอกเสียใจกันทั้งนั้นรู้สึกผิด แต่ว่าการที่คุณรบต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่าคุณหาจังหวะทางการเมืองในการถอนกำลังไม่ได้เนี่ยทั้งที่ถอนกำลังเมื่อไหร่มัน ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้เหมือนกันเนี่ยนะฮะบทเรียนที่ได้จากสารคดีชิ้นนี้เนี่ยใน2ตอนสุดท้ายก็คือว่าถ้าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถเกณฑ์ทหารของพลเมืองประเทศตัวเองไปรบได้เนี่ยสงครามเวียดนามจบไปตั้งแต่ช่วงไม่เกิน 1966 แล้วคือที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่มีวันจบเช่นเดียวกับที่รัสเซียนะรัสเซียเนี่ยรบในยูเครนไปเรื่อยๆได้เพราะว่าปูตินยังเกณฑ์คนรัสเซียไปรบได้เรื่อยๆโดยประชากรจำนวนพลเมืองซึ่งจะโดนเกณฑ์เนี่ยมันเป็นแสนๆไปได้เรื่อยๆเพราะประเทศใหญ่ไงเมื่อคุณสามารถเกณฑ์ได้เรื่อยๆสงครามมันก็ไปได้เรื่อยๆไม่รู้จักจบแทนที่มันจะไปได้แค่5ปี10ปีมันลากไปได้20ปีได้ใช่ไหมสงครามเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเริ่มตั้งแต่สมัยของเคนเนดีที่ส่ง advisor เข้าไปเนี่ย 3,000 ถึง 5,000 คนหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเนี่ยกว่าจะจบเนี่ยนะฮะในช่วงปลายเจอรัลด์ฟอร์ดเนี่ยมันล่อเข้าไปตั้งแต่ปี 1953ไหมถ้าพูดถึงรับไม้ต่อจากฝรั่งเศสเนี่ยถึง 1975 คือถ้าเอาจริงๆถ้าให้ครบจริงๆอ่ะมันคือ20ปีมัน protracted ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเกณฑ์ทหารได้นะฮะแล้วก็รัสเซียก็เช่นเดียวกันในทุกวันนี้มัน protracted ได้ขนาดนี้เพราะว่าคนรัสเซียไปรบได้เรื่อยๆเป็นแสนๆคนในแต่ละปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป เช่นเดียวกันกับที่สงครามเวียดนามในรอบนั้นแล้วมันก็ มีคนซึ่งพร้อมโดนเกณฑ์ไปเพราะว่าแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกายุคนั้นเนี่ย ความเหลื่อมล้ำซึ่งก็มีอยู่สูงเช่นเดียวกันกับในยุคนี้และในทุกยุคในทุกประเทศมีความเหลื่อมล้ำอยู่เสมอก็จะมีคนยากคนจนคนซึ่งอาจจะ ไม่ได้มีโอกาสในการประกอบอาชีพที่พึงประสงค์ในชีวิตธรรมดาปัจจุบันแล้วก็มองว่าการพึ่งพาอาศัยโอกาสที่จะได้ในกองทัพหลังจากที่สู้รบเสร็จแล้วจะได้สิทธิพิเศษด้านสวัสดิการอะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่เป็นแรงจูงใจให้คนเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์ไปรบในสงครามส่วนประเทศซึ่งไม่มีสงครามแล้วก็ไม่ได้ advantage ในการสู้รบด้วยอัตรากำลังพลของทหารเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วเสร็จแล้วจะต้องมีการรักษาการเกณฑ์ทหารไว้เพื่อแค่ให้เป็นไปตามอัตราซึ่ง เหล่าทัพแต่ละเหล่าทัพระบุขึ้นมาในแต่ละปีโดยที่ไม่มีวันได้มีโอกาสสู้รบจริง และต่อให้มีสงครามจริงก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยในการนำไปสู่การต่อรองให้ประเทศชาติได้รักษาความเป็นเอกราชไว้ได้หรือไม่ ยกตัวอย่างเป็นอย่างประเทศไทยเนี่ยยิ่งไม่ควรจะมีนโยบายเช่นนี้ คือปกติเอาตามตรงนะเวลาผมเรียนประวัติศาสตร์ในสมัยที่ผมเรียนหนังสือเนี่ยผมนิยมสงครามมากทีเดียว คือผมดูประวัติศาสตร์ในหลายยุคหลายสมัย แล้วผมเรียน global theory and war กับอาจารย์ชาร์ลส์ดอแรนผมตอนที่อยู่ที่ไซส์เนี่ยผม enjoy การอ่านเกี่ยวกับสงครามแต่ละยุคแต่ละสมัย เพราะว่ามันมี emotional drama ที่เกิดขึ้นนะเวลาคุณศึกษาเรื่องพวกนี้ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะความพร้อมที่พลเมืองจะต้องถูกเกณฑ์ไปสู้รบได้ในที่สุดอ่ะนั่นคือกุญแจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะทำให้การสู้รบมันยืดเยื้อไปได้เรื่อยๆ จนจังหวะทางการเมืองและทางการทูตนั้นเอื้อให้มีการยุติสงคราม มันแค่เป็นการที่พลเมืองถูกใช้เป็นนะเป็นหมากทางการเมืองระหว่างประเทศ ตอนแรกผมนั่งคิดไงว่าควรจะแก้รัฐธรรมนูญไทย ให้ไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้ยกเว้นซะว่ามีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ตอนแรกผมคิดว่าควรที่จะแก้แค่นั้น แต่ว่าซึ่งถ้าแก้แค่นั้นอย่างน้อยมันเป็นหลักการที่น่าจะพอเห็นร่วมกันได้จากทุกฝ่าย แต่ว่าถ้าดูสงคราม Turning Point Vietnam War 5 ตอนของ Brian Knappenberger เนี่ยพอดูเสร็จเนี่ยผมเริ่มคิดเลยว่า ถ้าอเมริกาไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้เลยนะสงครามเวียดนามเนี่ยนะฮะไม่เกิน 5 ปีจบ เพราะว่าเมื่อผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งไม่มีช่องทางในการเกณฑ์พลเมืองให้ไปรบ ยกเว้นซะว่าพลเมืองพร้อมรบเอง คือในที่นี้หมายความว่าสมมติว่าประเทศถูกบุก แล้วพลเมืองพร้อมติดอาวุธสู้จริงเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบที่เกิดขึ้นที่ยูเครนนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทัศนคติผมก่อนหน้านี้ที่มันอยู่กลางๆเรื่องนี้มันยิ่งไปไกลกว่าเดิมอีก มันยิ่งไปแนว very peace loving นะฮะ มากกว่าเมื่อก่อนเยอะ